โตโยต้าเปิดราคามาอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Toyota Yaris Minorchange นะครับ ทั้งในรุ่น Hatchback 5 ประตู และในรุ่น Toyota Yaris Ativ 4 ประตูนะครับ โดยขอเริ่มต้นจากตัวราคาก่อนนะครับ ตัว Yaris Hatchback 5 ประตูมาพร้อมรุ่นย่อยทั้งหมด 4 รุ่นย่อย โดยเริ่มต้นจากตัว 1.2 Entry นะครับ ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท 1.2 Sport 609,000 บาท 1.2 Sport Premium 679,000 บาท และตัว 1.2 Sport Premium พร้อมกับหลังคาสีดำมาที่ราคา 684,000 บาท ในส่วนของตัว Toyota Yaris Ativ Minorchange นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น 4 ประตูมาพร้อมทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยเริ่มต้นจากตัว 1.2 Entry 539,000 บาท 1.2 Sport 599,000 บาท และตัว 1.2 Sport Premium 674,000 บาท โดยจะไม่มีรุ่นหลังคาดำแบบตัว Hatchback 5 ประตูนะครับ และสำหรับตัว Toyota Yaris Minorchange นะครับที่เปลี่ยนไปหลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วน อย่างแรกก็คือในด้านการดีไซน์ที่จะดีไซน์ใหม่ในทางด้านหน้าของตัวรถนะครับ อย่างที่ 2 Toyota เพิ่มระบบ Toyota Safety Sense เข้ามานะครับโดยผมขอเริ่มต้นตั้งแต่ตัวการดีไซน์นะครับ การดีไซน์ทางด้านหน้าได้เปลี่ยนการดีไซน์ใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนกันชนกระจังหน้าใหม่นะครับ ให้รับกับตัวโครมที่ยังเป็นทรงเดิม แต่มีการเปลี่ยน detail ให้เป็นไฟเป็นแบบ LED นะครับ ทั้งโครมมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และก็พร้อมกับระบบ Follow Me Home ในทางกระจังหน้าที่รับมากับตัวไฟหน้า LED ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีการเติมคิ้วทางด้านข้างตรงไฟตัดหมอกกันชนด้านล่างนะครับทำให้ทรงดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของทางด้านข้างก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ มีลายล้อที่ใส่ลายล้อลายใหม่เข้ามา ทางด้านหลังก็คือเหมือนกับตัวเดิมเลยนะครับ ในส่วนของสีตัวถังนะครับ ตัว Yaris 5 ประตูก็จะมีการเพิ่มสีตัวถังใหม่นะครับ ก็จะมีสีขาวมุก Platinum White Pearl สีฟ้า Cyan Metallic แล้วก็มีรุ่นตัวที่เป็น Sport Premium พร้อมกับหลังคาดำมาให้นะครับสำหรับตัว Yaris Ativ ก็จะมีการเพิ่มสีตัวถังเป็นสีขาวมุก Platinum White Pearl เช่นกัน และก็อีกสีหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือจะเป็นสีน้ำเงินตัว Blue Metallic นะครับ อันนี้ก็จะไม่เหมือนกับตัว Yaris 5 ประตูนะครับ ในส่วนของภายในนะครับก็จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุตกแต่งเป็นแบบสีเงินเข้มนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มให้มาก็จะมีเพิ่มช่องไฟ USB 2 ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารทางตอนหลังนะครับ แล้วก็มีเพิ่มระบบปัดน้ำฝนแบบ Rain Center นะครับ ก็คือสามารถปัดได้อัตโนมัติตามความแรงของฝน มีการเพิ่มกระจกมองหลังแบบตัดลดแสงอัตโนมัติมาให้ด้วย แล้วก็สำหรับตัว Toyota Safety Sense นะครับ ทั้ง 2 รุ่นก็มาพร้อมกับระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ Pre-Collision System ระบบที่ 2 จะเป็นระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Alert ในส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐานอื่นๆนะครับ เช่น ABS EBD BA VSC TRC HAC แล้วก็ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งก็ให้มาครบทุกรุ่นย่อยเหมือนเช่นเคย ในส่วนของเครื่องยนต์ของตัว Yaris Minorchange นะครับก็ยังใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงนะครับ 16 วาล์ว 1.2 ลิตร 92 แรงม้า 109 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVT แล้วก็รองรับน้ำมันสูงสุด E20 นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับตัว Toyota Yaris Minorchange ทั้งตัว Hatchback 5 ประตู และก็ตัว Sedan ATIV 4 ประตูนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ